แล้วก็เรื่องราวที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของการหย่า นะครับผมให้ดูในรายละเอียดก่อนว่าข้อที่1เรื่องของการอบรมตักเตือนกัน สิ่งเหล่านี้ถูกกล่าวไว้ในกุรอานนะ ถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัว เรื่องของคนสองคนที่ใช้ชีวิตอยู่กันแต่ว่าบทบัญญัตินี้ก็บอกเอาไว้แล้วมันก็มีวิทยาปัญญาหรือสิ่งที่เป็นแนวปฏิบัติเช่นในกุรอานสุเราะห์ที่4วรรคที่34บอกว่าพวกเจ้าจงอบรมตักเตือนนางและจงย้ายที่นอนออกจากนางอย่านอนร่วมกัน ถ้าสมมุติว่ามันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด นะครับทำผิดหรือไม่ทำในสิ่งที่เหมาะสมนะครับศาสนาบอกให้เตือนกันก่อนก็คุยกันดีๆนะครับแล้วถ้าหากว่าคุยกันแล้วเนี่ย ไม่ยอมปรับเปลี่ยนนะ ปรับพฤติกรรมโดยการ แยกที่นอน มีนักศึกษามาเล่าให้ฟังก็แนะนำไปบัง เป็น muslim เดิมแต่บังไม่ค่อยเอาเรื่อง แล้วบังก็ส่งหนูมาเรียนพอหนูเรียนรู้แล้วหนูก็พยายามปรับปรุงตัวแล้วก็บอกว่าไอ้สิ่งที่บังทำ มันไม่ถูกนะหลักการศาสนาไม่ได้ให้ทำแบบนี้แต่บัง ยังคงไปกินไปเที่ยวทำนู่นทำนี่บังก็โมโหสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เกิดข้อทะเลาะก็แล้วก็มาปรึกษาว่าจะทำยังไงก็บอกว่าให้แยกที่นอน นะครับอีกอาทิตย์หนึ่งมาถามว่าแล้วตกลงเป็นไงผลเป็นยังไงบอก ไม่ได้ผล ผมก็ถามว่าแยกยังไง เราอยู่หอพักคอนโดเดียวกัน มีเตียงอยู่เตียงเดียว หนูก็เคยนอนกับบังข้างบนสองคน พอบอกให้แยกหนูก็เสียสละลงมานอนข้างล่าง พอดึกๆบังก็ลงมานอนกองอยู่กับหนูข้างล่างเหมือนเดิม ไอ้แยกนี่ไม่ใช่แยกแบบนี้นะครับคือแยกไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย แล้วให้เขาได้อยู่ของเขาคนเดียว นะแล้วลองดูซิว่าไอ้แว่นตาที่มันมีความไม่มีความสำคัญเนี่ยวันหนึ่งถ้าแกขาดแว่นตาเนี่ยแกจะใช้ชีวิตอยู่ได้ไหม นะครับพอกลับไปอีกทีงั้นเดี๋ยวหนูกลับไปอยู่บ้านแม่ นะไป3 วันอาทิตย์หนึ่งนะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยใครเข้ามาคอรหานินทาไม่ได้ไปอยู่กับคนนู้นคนนี้เราแล้วให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีเรา เขาจะปรับตัวได้ไหมหรือเขาจะรู้สึกยังไงถ้าเขารู้สึกสบายแสดงว่าเราไม่ใช่ส่วนหนึ่งของชีวิตเขาแหละแต่ถ้าเขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้และเขาต้องปรับตัวแล้วก็จริงๆพอได้คิดนะว่าตื่นเช้ามามีกาแฟให้กินทำนู่นทำนี่ให้แล้ววันหนึ่งไม่เห็นความสำคัญแล้วก็ไม่ปรับตัวเนี่ยก็กลับมาตกลงกัน นะครับแล้วก็มาปรับพฤติกรรมกันนี่คือวิธีการที่ศาสนาบอกนะถ้าใครมีปัญหาในระหว่างนี้ลองเอาไปใช้ดูแล้วก็ศาสนาก็บอกว่าอนุญาตให้ทำโทษได้แต่พูดกันแล้วหลายๆครั้งไม่ฟัง ยังดื้อนะครับบอกว่าอย่าออกไปนะบ้านนู้นบ้านนี้หรือที่ที่เราไม่ควรให้เขาไปแล้วเขายังไปนะครับหรือทำในสิ่งที่มันผิดกติกาแล้วก็ผิดกับหลักการศาสนาเนี่ยศาสนาอนุญาตให้ทำโทษได้เหมือนกับลูกเราเราบอกว่าอย่าไปเที่ยวนู่นอย่าไปทำผิดอย่างนู้นอย่างนี้แล้วยังทำผิดเนี่ยอบรมตักเตือนแล้วก็ทำโทษได้แต่ห้ามไปทำให้เกิดบาดแผลหรือเป็นร่องรอยตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อเป็นการอบรมหรือปรับพฤติกรรมเท่านั้นและถ้าหากว่าคุยกันแล้วยอมเชื่อฟังก็ไม่ต้องไปหาวิธีการมาทำให้เกิดความเจ็บช้ำหรือมาทำร้ายอีกนะครับแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ทรงรอบรู้และทรงตระหนักยิ่งนี่คือเรื่องเบื้องต้นที่คนสองคนต้องปรับเข้าหากันตามหลักการถูกกล่าวไว้ในกุรอานนะครับก็คุยกันนะครับมีภาพการ์ตูนอะไรนะ หรือถ้ามันเลยจากนั้นไปคือเราสองคนคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วในอิสลามจึงไม่มีแต่งงานเดียวดายภายใต้แสงจันทร์ระหว่างเราสองคน เวลาจะแต่งงานต้องมีคนมารับรู้มีวลีมีผู้ปกครองฝ่ายหญิงมีพยานมีทำไมต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย เวลาที่มันเกิดปัญหาคนที่เกี่ยวข้องกับการแต่งงานของเราอ่ะเขาอาจจะมาเป็นคนที่ช่วยไกล่เกลี่ยช่วยในเรื่องราวของปัญหาของเราได้ในกุรอาน ซูเราะห์เดียวกันวรรคถัดไปบอกว่าและหากพวกเจ้าเกรงว่าจะเกิดการแตกแยกกันในระหว่างคนทั้งสองก็คือว่าระหว่างคู่ชีวิตสามีภรรยาเนี่ย มันน่าจะไปไม่รอดแล้วมันเริ่มจะมีปัญหาบานปลายเราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว นะครับพวกเจ้าจงแต่งตั้งผู้ชี้ขาดฮากะมันมินอะฮลิฮีวะฮากะมันมินอะฮลิฮาคนหนึ่งจากฝ่ายของสามี และอีกคนหนึ่งจากฝ่ายของภรรยา ก็คือเอาคนที่เราให้ความเคารพ คนที่ต่างคนต่างฟังกันนะให้มารับรู้เรื่องของเรา ปัญหามันเป็นแบบนี้นะ แล้วเราจะปรับกันอย่างนี้ผู้หญิงปรับแบบนี้ผู้ชายเป็นแบบนี้ปรับแบบนี้นะแล้วก็พยายามไกล่เกลี่ยแล้วก็หาข้อยุติให้ได้ว่าเราจะปรับปรุงชีวิตเราอย่างไงให้มันไปต่อให้ได้ นะครับแล้วในอายะนี้บอกว่าหากทั้งสองหวังความปรองดองคืออยากที่จะให้ทุกอย่างมันกลับไป ดีเหมือนเดิมอัลลอฮ์ก็จะให้เกิดสำเร็จที่ผลจากคนทั้งสองแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ทรงรอบรู้และทรงตระหนักยิ่งนี่คือมีบุคคลที่สาม ที่เป็นที่เคารพหรือเราเห็นแล้วว่าบุคคลเหล่านี้น่าจะมาช่วยเราในเรื่องของการแก้ปัญหาเราได้ให้ทำตามขั้นตอนนี้ ไม่ใช่ว่าถึงมีปัญหาแล้วต่างคนต่างไปเลยแล้วเราก็ไม่ ทำตามขั้นตอนที่มันควรจะเป็น ปณีประนอมกันแล้วคุยกันแล้วเรียกมาตกลงกันนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วมันไปต่อไม่ได้ หนทางอีกอันหนึ่งก็คือแยกกันเถอะ เมื่อไม่มีความสุขด้วยกันทั้งสองฝ่าย อยู่ไปก็ทุกข์ทรมานถ้าทนได้เราอดทนฝ่าฟันไปด้วยกันเพราะมันก็ล้มลุกคลุกคลานเป็นเรื่องปกติทุกคู่ชีวิตนะครับก็เจอปัญหาแบบนี้แล้วก็ในหลักการอิสลามถือว่าการหย่าร้างเนี่ยเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาตแต่อัลลอฮ์ ไม่พอพระทัยที่มันจะให้เกิดเรื่องนี้กับบ่าวของพระองค์เพราะนั้นให้พยายามรักษาสภาพของสถานะการสมรสหรือเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แต่ถ้ามันไปไม่ได้ก็แยกจากกันนะครับในส่วนนี้ก็มีอยู่ในกุรอานด้วย นะครับผมยกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในคำสอนที่มีอยู่ในกุรอานแล้วและเมื่อพวกเจ้าแยกทางหรือหย่าบรรดาสตรีเมื่อมันไปต่อไม่ได้ก็แยกกัน ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยนะครับก็บอกวิธีการว่า หย่ากันแล้วทำอย่างไรบ้าง และนางได้ถึงกำหนดการรอคอยดังนั้นเจ้าจงยับยั้งนางคืนหรือแต่งงานกับนางใหม่ด้วยคุณธรรมอันเนี้ยคือบทบัญญัติที่เราจะคุยต่อไปว่าเมื่อแยกหย่ากันแล้วเนี่ย มันจะกลับไปคืนดีได้ไหม หรือ จบกันไปเลย นะครับอันนี้นี่รายละเอียดเดี๋ยวจะไปคุยกันหรือจงปล่อยนางเป็นอิสระเพราะฉะนั้นจากวรรคเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง คือเลิกกันแล้วและประสงค์ที่จะกลับไปคืนดีก็กลับไปคืนดี หรือเลิกกันแล้วก็ถือว่ายุติกันแค่นี้แล้วต่างคนก็ต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองต่อนะครับแต่สิ่งที่ศาสนา ปกป้องสิทธิของผู้หญิงก็คือและพวกเจ้าอย่ากักตัวนางไว้โดยสร้างความเดือดร้อนแก่นางเนี่ยคือสิ่งที่ศาสนาห้าม และปัจจุบันเนี่ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในสังคมเยอะมากที่ผู้หญิงไม่สามารถที่จะเป็นอิสระโดยสมบูรณ์เพราะว่าถูกกักตัวบางทีกักขังแบบอิสรภาพในร่างกายบางทีเนี่ยถูกกักขังเพราะลายเซ็นการไม่ยอมเซ็นใบหย่าให้ด้วยกับกฎหมายแล้วเขาก็ไม่มีอิสระที่จะไปใช้ชีวิตต่อนะครับพวกเจ้า เพื่อพวกเจ้าจะละเมิดไม่เลี้ยงดูหรือเรียกค่าหย่าและผู้ใดกระทำเช่นนั้นแน่นอนพวกเขา เป็นผู้ที่ อาธรรมแก่ตัวเขาเองนี่คือแนวปฏิบัติ เมื่ออยู่กันไม่ได้ก็ให้แยกและก็ให้แยกกันโดยดีด้วยนะครับแล้วมันก็จะเป็นประเด็นที่เราจะคุยในรายละเอียดตรงนี้นะครับไม่ได้ยาวมากหรือ สมควรจะหย่าแล้วอันนี้คือควรจะแยก ต่างคนก็ต่างไปทางใครทางมัน ควรจะแยกแต่บางคนเนี่ย ไม่ยอมเขาบอกว่าสิทธิการหย่าอยู่กับฉัน ฉันไม่ยอมหย่าและฉันก็ไม่ดูด้วยฉันก็ไม่เคยไปมาหาสู่ไม่เคยเลี้ยงดูไม่เคยจ่ายนาฟะกอไม่เคยมาให้ความสุขเลยแต่บอกว่าฉันไม่หย่าและบางทีก็มาทำร้ายบางทีรักษาสภาพแบบนั้นแหละแล้วก็ยังไปเสพยายังไปเล่นการพนันเอาหนี้เอาสินกลับมาอยู่แต่บอกว่าฉันไม่หย่า ในวิธีการแบบนี้ศาสนาก็บอกว่า มันก็มีการยกเลิกการนิกาด้วยแต่ว่าวิธีการยกเลิกการนิกาเนี่ยมันไม่ใช่เพราะเรื่องของครอบครัวที่มันอยู่กันไม่ได้มันมีบางเคสแบบนี้ครับคือ เขาไปพบว่า ก่อนหน้านี้ มันเป็นการแต่งงานของผู้คนที่ศาสนาไม่อนุญาตให้แต่งงาน แต่เขาแต่งกันไปแล้ว นะผมยกตัวอย่างในประเพณีอาหรับ มีข้อห้ามที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องร่วมนม แม่นม แล้วก็เอาลูกมาเลี้ยง ตัวเองก็มีลูกแล้วก็เอาลูกคนอื่นมาก็มากินนมเรา ไอ้เด็กที่มันกินนมจากแม่คนนี้เป็นลูกที่เข้ามาฝากเลี้ยงกับลูกเราเนี่ยเขาเรียกว่าพี่น้องร่วมนมกันไม่ได้เป็นพ่อแม่เดียวกัน นะครับเลี้ยงกันดูกันตั้งแต่เล็กๆกันแล้วก็ต่างคนต่างไปแล้วพอมาเจอกันหรือเป็นบุคคลที่ศาสนาห้ามแต่งงานกันแต่มันเกิดมีการไปแต่งงานกันไปแล้วมารู้ทีหลังว่าอ้าวนี่ มันห้ามนี่แต่แต่งไปแล้วทำไงถ้าไปเจอสภาพแบบนี้ก็ ให้ยกเลิก ที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าผ่านไปโดยที่ไม่รู้หรือทำไปโดยความไม่เข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหรือบางทีบางคนเนี่ยเข้าใจแต่คิดว่ามันไม่ใช่ แล้วก็ไปเกิดเหตุ ด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยถ้าเจอเขาให้ยกเลิกเหมือนกันแต่งงานไปแล้วก็ยกเลิกนะครับกับอีกเคสหนึ่งที่เรากำลังพูดอยู่ตรงนี้ก็คือหมายความว่ามันมีเหตุอันควรให้ยกเลิกเช่น ถูกทำร้าย ไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูไม่มาให้ความสุขอะไรต่างๆนะครับทิ้งหายไปเลย ไม่มีการติดต่อไม่รู้อะไรต่างๆนะอันเป็นเหตุที่ไม่ได้รับความสุขแล้วก็ไม่ได้รับสิ่งที่ศาสนา อนุมัติไว้ที่เรียกว่านาฟะกอนะครับ หรือถูกทำร้ายต่างๆที่รุนแรงต่างๆเนี่ยนะครับไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูเลย แบบนี้นะครับฝ่ายหญิงซึ่ง ได้รับการทุกข์ทรมานแบบนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะขอยกเลิกการนิกาห์ได้ซึ่งมันมีกระบวนการนะไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆเราก็ไปตั้งเรื่องของเราเองอะไรมันมีกระบวนการมีผู้ที่ทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะเพื่อพิทักษ์สิทธิของผู้หญิง อันนี้คือหลักการที่วางเอาไว้เพื่อไม่ให้ผู้หญิงถูกรังแกจากผู้ชาย นะครับผมไม่ทราบว่าในเรื่องของกฎหมายโดยทั่วๆไปเรื่องนี้เป็นยังไงแต่นี่เราคุยกันในมุมมองของศาสนาเป็นหลักถ้าเชื่อเหมือนกันศรัทธาเหมือนกันวิธีการแบบนี้ก็ทำได้เอาละครับ